โอ้ บักใหญ่อีกแล้วพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องหาจังหวะก่อน ปลาดุกปลาคอ ปลาดุกปลาคอ ปลาดุกปลาคอโอ้ โอ้ยปลาดุกยักษ์ ใหญ่แท้ โอ้ย มาลุ้นหลังนี้ครับพี่น้อง หนักตึงเลยวะ หนักตึงเลย โดนครับโดน โดนครับพี่น้อง ปลาหยัง โอ้โห โอ้โอ้โอ้บักใหญ่เลย สวยสวยสวย สวยเลยกำลังหาวนะโอ้ หาวครับรุ่นนี้โอ้ อุ๊บ ปลาหยัง ปลาคอ ปลาคอครับ โอ้ยติดหนมองเนาะมันนี้เนาะ
สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้จะมาใส่เบ็ดคือเก่า เบ็ดนี่งวดที่แล้วมันหายไป2หลังครับ เหลือ17หลัง แต่ผมใส่เหยื่อทากด้วยครับ ครับ สั่งทากมา50ตัวครับมาฮอด มื้อนี้ครับเลยใส่มื้อนี้เลย เดี๋ยวผมจะใส่ให้เบิ่งจัก 2-3 หลังนี่แหละครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นน้ำกันมื้อเช้าครับไม้นี่ไม้แคบๆครับ ผมจะใส่ทีๆเอาเดี๋ยวเบ็ดจะบ่หมดครับ ไม้นี่ก็มีลุ้นเหมือนกันครับงวดที่แล้วใส่เป็นเบ็ดโฟม ได้อยู่ประมาณ5ตัวครับ เดี๋ยวมาลองมึงเบ็ดขั้นครับนี่17หลังครับ ว่าจะเป็นยังไงพี่น้องไปใส่กันเลยครับ ปาดเหงื่อก่อนครับ ปาดกระป๋องเลยครับพี่น้อง เนี่ยมันถือโตถากเด้อ ปาดกลางเอาสิครับ FC หลายท่านว่าอยากรู้เรื่อง เกี่ยวทากครับเกี่ยวจังไหนเพิ่นว่าเดี๋ยวผมจะเกี่ยวให้เบิ่ง นี่ครับ เกี่ยวทากนี่เกี่ยวกลางโตด้วยครับนี่ กลางโตเลย นี่ครับ เกี่ยวกลางโตสิ นี่ เกี่ยวกลางโตเลยครับ เห็นหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเกี่ยวกลางโตเลยครับพี่น้อง วิธีเกี่ยวเหยื่อทากเกี่ยวกลางโตเลยไม่ต้องคดครับ สูตรไผสูตรมันก็แล้วกันแล้วครับแต่ผมเกี่ยวกลางโตเลย ไปใส่กันเลยครับพี่น้อง หลังแรกครับพี่น้องเดี๋ยวลุ้นหลังสองครับ นี่ครับเกี่ยวเหยื่อสีเด้อ เกาะกลางโตเลยครับพี่น้อง นี่ สีเลย นี่ครับ ง่ายๆครับใส่เหยื่อทาก มันหมานเด้อ นี่แหละครับใส่ยังไง หลังที่สองผ่านไป เกาะกลางโตเก่าพี่น้อง นี่ครับ หลังที่สาม ใส่มันเหมาะกับใส่เลยโอ้ โอเคครับพี่น้องผมจะใส่เบิ้งสามหลังครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันมือเสานะครับว่าจะมานบ่ครับทุกคน มือเสามาลุ้นกันเนาะ เอาตัวนี้ผมขอตัวใส่ก่อนครับมือฟ้ามือฝนมาแล้ว เดี๋ยวมือเสาพอกันครับ
สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง หลังจากเมื่อวานนี้ลงเบ็ดไว้17หลังครับเหยื่อทากนะครับมื้อนี้มาลุ้น กันว่าจะมีแต้มบ่ครับ ฝนก็รินปล่อยๆมาแล้วครับพี่น้องไปเบิ่ง หลังแรกเลยครับ หลังแรกก็ยังดึงอยู่ ดึงแต่บ่ติง หลังแรกบ่มีครับ เก็บก่อนครับพี่น้อง จะเสียงปลาดิ่นอยู่พี่น้อง หลังที่สอง โอ้หลังนี้โกงโกงเลยพี่น้องเอ้ย เบ็ดโกงเลย อยู่พออยู่บ่อยู่ โอ้อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อพี่น้อง โอ้ อย่าหลุดเด้อ โอ้ ใส่โอ้ ใส่โอ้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  ปลาหยังพี่น้อง เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเด้อ ฝังสั้นแฮะ หา เหลี่ยมก่อน ปลาดุกปลาคอเนาะ อย่ามันหลุดครับพี่น้อง ปลาหยัง ปลาคอ ปลาคอครับ โอ้ยติดหนมองเนาะมันนี้เนาะ มองจังไดมาหลายแท้ โอ้บอนใส่เสืออยู่พี่น้องปลาคอไม้นี่ หลายของเขาอยู่เด้ เอา เดี๋ยวขึ้นโคกก่อนพี่น้อง ติดมอง ติดมองติดตะไคร้ โอ้ใส่งามอยู่พี่น้อง ใส่งามอยู่ ใส่งามอยู่ครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับพี่น้องปลดก่อน
โอ้งามครับ งามแฮง
มานะ ปลดก่อนครับ โอ้ติดเลยว่ะ เกาะไอ้ห้างเกาะไอ้ เพดานพอดี พี่น้อง นี่ครับ หมานหมาน หมาน เป็นไงบ้างเนาะ บ่มีครับ ปลาบ่อนยังไง หลังนี้มีดึงเลยครับปลาอย่างน้อเนาะ เบิ่งพี่น้องพูด พูดครับ ดึงครับดึงดึง ปลายังบ่ทันหูครับ เอาลุ้นนำกันครับ โอ้โหโอ้โห สวยๆเลยสวยๆสวยๆ สวยๆเลยกำลังหาวนะโอ้ หาวครับรุ่นนี้โอ้ อุ๊บ นี่ สวยๆครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่สวยๆเลย เหยื่อทากทำงานแล้ว ปลดคนครับพี่น้อง แต้มที่สองมาแล้วครับ พี่น้องเอ้ย เหยื่อทาก ทำงานดีครับ กินเรื่องคนนี้ โอ้ตัวนี้กินเลิกเติบเลย ไม่หอดใส่เลยวะ ฮะ แต้มสองครับพี่น้อง เหยื่อทากเพิ่นจะคืนเลิกเนี่ย ปลดยาก ตัวใดย่างกับขังตัวใดบ่ย่างกับตากแดดครับ ตัวนี้ละ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง หลังนี้เงียบครับ ลุ้นกันต่อครับ หลังนี้คือยังดึง ดึงอยู่บ่เนาะ พี่น้องตั้งกล้องก่อนครับ หยุดบ่มั้ง พี่น้อง โอ้โห หยุดจริงๆหยุดเลยครับ หยุดแล้ว หลังนี้เป็นไหน หยุดอยู่ หยุดครับ โอ้ยหยุดบ่เป็นหยัง โอ้ย มาลุ้นหลังนี้ครับพี่น้อง หนักตึงเลยวะ หนักตึงเลย โดนครับโดน โดนครับพี่น้อง ปลาหยัง อู้หู โอ้ยโอ้โอ้บักไงเลย ปาด อ้วนตับเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เอ้ยบักไงเลยวะ เอ๊ะบัดนี้ ของแท้เลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปลดก่อนครับพี่น้อง นี่ต้องเจอแบบนี้ครับ งามแท้พี่น้อง มันหมานมันหมานแต้มสาม ไอ้โยตัวนี้ผมกินแล้วครับปลดง่าย งามแท้ พี่น้อง แต้มสามยั่วๆครับ มัน ไปลุ้นกันต่อ เอาเลยพี่น้องขั้นเบ็ดเปียกเลยขั้นนี้ ขั้นเบ็ดเปียกเลย ปลาอย่างพี่น้องมาลุ้นกัน ขั้นเบ็ดเปียกเลย โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวพี่น้องหาจังหวะก่อนปลาดุกของปลาคอ ปลาดุกของปลาคอ ปลาดุกของปลาคอเดี๋ยวหาจังหวะก่อนครับ เดี๋ยวหาจังหวะก่อน ติดแล้วครับติดแล้ว มันไปแล้วบ่พี่น้อง มันไปแล้วบ่ โอ้ยัง โอ้ โอ้ยปลาดุกยักษ์ ไงแท้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปาด ปาดใหญ่แท้ ปลาดุกตัวนี้ไหม เป็นโลพี่น้องเอ้ย ปุ่น เดี๋ยวปลดก่อนครับ พี่น้องปลาดุกตัวนี้ไหม ปวดปลาดุกเลย
เฮ้ยพี่น้อง มันโคตรปลาดุกชัดๆเลยเนี่ย ใหญ่แท้ โอ้ยหนักตึงนะพี่น้องไม่พูด ไปดูกันต่อครับยังอยู่ หลายหลังอยู่ครับ
หลังนี้เอาเลยพี่น้องเอาคือกันครับหลังนี้ มูนี่ปุ้ยเลย มูนี่ปุ้ยเลยครับหลังนี้ก็ได้ ปลาหยัง โอ้ปลาช่อนครับใส่สวยๆ นี่ครับ มาเลย โอ้ยหลุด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  หลุดจอย โอ้ยติดไหมครับนี่บ่เป็นหยังครับ มาดูหลังนี้ครับพี่น้องโยกอยู่ครับโยกอยู่ หลังหันรถไปแล้วก็ปล่อยมันไปครับ โอ้ โยกแห้งถูกปะ รุดอีกซะแหละ เด้อพี่น้อง โอ้ยตกน้ำ ใส่สวยแล้วครับใส่สวย ใส่สวยครับเอ้าขึ้นมา โอ้ นี่ครับ ใส่สวยครับนี่
โอ้นี่ครับ ปลางามครับน้องรุ่นนี้ หลุดไปตัวหนึ่งก็เสียดายอยู่พี่น้องใหญ่กว่านี้อยู่ ปลา 2-3 โลแล้วครับพี่น้อง ยังอยู่3 หลังประมาณ3 หลังครับไปลุ้นกันต่อครับ
เบ็ดหลังนี้มีอาการนะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องก่อนครับ ดึงเข้าไปปุ๊บ นี่เลย
หลายครับพี่ นี่ครับ พอได้อยู่ พอได้ครับตากแดดหนึ่งครับ ตัวนี้หนึ่งครับนี่ งามๆอยู่ได้อยู่ครับ ถือที่หัวคำ โอ้ใส่งามแห้งตัวนี้ เป็นปลาหนึ่งไว้เลย เก็บกันครับ สวัสดีอีกรอบครับพี่น้อง ครับพี่น้องทุกคน นี่ครับผลงานเหยื่อถาก หมานี่เลยครับมันนี่หมานยอมรับว่าหมาน กับวิธีเกี่ยวเหยื่อทากกับคลิปนี้ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับ สำหรับ FC ที่ถามมานะครับ เดี๋ยวพอกันในคลิปหน้าต่อไปครับฝากติดตามด้วยครับเด้อ คลิปหน้าผมจะลงไม้ใดครับเหยื่อทาก แต่ไม้นี่ถือว่าประสบความสำเร็จครับหลุดตัวหนึ่งครับประมาณ3 โลกว่า3 โลกว่าครับเบ็ด17หลัง นี่ครับเบ็ด17หลัง3 โลกว่าแต่มันแรงเสียเบ็ดสั่นไปลงเบิ่งก่อนครับพี่น้องฝากติดตามกันแล้วกันครับ ครับคลิปนี้มานี่เลย ปลาดุกใหญ่ก็เป็นโลแล้วครับ ปลาดุกใหญ่ก็เป็นโลแล้ว ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับพี่น้องนี่ครับประสบความสำเร็จ คลิปนี้ประสบความสำเร็จแน่ โอเคครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับฝากติดตามครับสวัสดีครับ